ปัจจุบันดูหุ่นสิคะเนี่ยกินกินกินไม่เป็นยาเป็นอย่างเลยแล้วชอบกินช็อกโกแลตชอบกินแบบว่าของมันๆของทอดอะไรอย่างเงี้ยพุงเนี่ยเป็นปัญหามากค่ะในการใส่เสื้อผ้ามันปริ้นค่ะ มาแล้วค่ะนี่เป็นไงคะ
อุ๊ย
เป็นไงจ๊ะ
แม่พอดีเลยไม่ได้ใส่อะไรแบบรัดข้างในไปหรือเปล่า
เป็นไง ไม่ใส่จะไม่ใส่ไม่มีอะไรใส่นี่ยังหลวมจ้ะยังหลวมยังเหลือนะจ๊ะ
หนูไม่เชื่อหนูจับดูก่อนนะ
จริงๆอาจับดูนี่เห็นป่ะ
อุ๊ย
ไม่มี
อุ๊ยกางเกงในอยู่ตรงนี้
ถูกต้องค่ะแล้วนี่คือดูเหลืออีกไหมคะ
อุ๊ย แม่มันเล็กแล้วเล็กมาก
เหลืออีกค่ะเหลือเชื่อปะล่ะ ตอน
เหลือเชื่อ
เอาไปใช่ลุ้นฟ้า
ใช่ลุ้นมาก
ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดฉันใส่ไม่ได้ฉันอายเขานะปรากฏใส่แล้วหลวมบอกฟ้ายังเหลือฉันยังได้อีกดูดิคะเนี่ยเหลืออีกตั้งเยอะอะ
ลด ลด
ปังมาก
ความเปรี้ยวความสับมันต้องมาแล้วล่ะ
เนาะ แล้วตรงนี้แล้วเดี๋ยวปิดก่อน
หนูบอกแล้วแม่ผอมลง
ผอมลงอีก2 โลเดี๋ยวอยากเอาอีกสัก 4-5 โลพอแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
ด้วยวัย56แล้วนะตอนนี้
แต่เท่านี้แม่สวยแล้วแหละ
อยากผอมอีกมันต้องแบบว่า อย่างว่าโสดก็ต้องสวยเรื่อยๆสวยอย่าหยุด
ได้
สวยห้ามหยุด
ใช่สวยห้ามหยุดอะไรก็หยุดไม่ได้
สวยให้รู้ หยุดไม่ได้แล้ว
ส้มก็หยุดไม่ได้
ไม่หยุดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สิ่งที่หยุดได้คืออะไร ไม่เอาแล้วน่ากลัวมากเลยผู้ชายมากระซิบนะ พอก่อนพอก่อน นี่ดูค่ะเป็นไง